สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปกีฬาสีของโรงเรียนเด็กๆนะหม่าม้าเพิ่งมีเวลามานั่งตัดคลิปเองนะคะ แล้วก็ยังมีหลายๆคลิปนะที่หม่าม้าดองเอาไว้อยู่นะหม่าม้าจะรีบๆตัดแล้วมาลงนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ากีฬาสีของโรงเรียนเด็กปีนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ลุงอยู่นู่น บาย เอาจับมือเจ๊หน่อย เจ๊จับมือน้องหน่อย จับมือกันนะสองคน มองกล้องมาม่าหน่อยค่ะ มองกล้องยิ้มหวานหน่อยลุงยิ้มหวานหน่อย อ่าฮะโอเค สวยจังเลย เอามามาถ่ายก่อนเอาไปยืนใกล้ๆเจ๊เจ๊ก่อนนะ เดี๋ยวมามาให้ดูอีกทีนึง อ้าว จับมือกันหน่อย อ่ะจับมือน้องหน่อยเร็ว
ไปลูกไป ไปเดินค่ะลูกไปเดินเดินเดิน
ไปเร็ว อ่ะลุงเดิน อ่ะลุงเดินกับเจ๊ลิงก็ได้ไป อ่ะมาเดินไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน อ่ะเดินไปกับมาม่านี่เดินไปด้วยกัน เออ อ่ะเดินใกล้ๆเจลิงหน่อยเร็ว อึ๊บอึ๊บเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไหนไปดูหนูดีสิ ไปเดินกับเพื่อนไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่าอ่าไปเดินเดิน เดี๋ยวเรากำลัง เรากำลังเดินไป ที่ฮอลล์กันนะ ไป indoor กัน เห็นคนสวยคนหล่อแต่งตัวแบบนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ เป็นผู้ปกครองและคุณครูของเราเองนะคะ วันนี้ทุกคนจัดเต็มมากเลยค่ะ แล้วก็ปีนี้นะคะ ก็ดูอลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเลยนะ เพราะปีนี้มีวงโยธวาทิตด้วย ปีที่ผ่านๆมาไม่มีวงโยเลยนะคะ ปีนี้ก็เลยจะตื่นตาตื่นใจหน่อยนะ ไปไหน ลุงไปไหนกับป๊าป๊า เร็วเร็วเร็วลุง ลุงเร็วเร็วลุง ลุงเร็วเร็ว ลุงเร็วเร็วลุงลุงเร็วลุง ลุงเร็ว ลุงเร็วเร็วลุง มาเร็วมาเร็วได้แล้วที่หนึ่งมาเร็วเก่งมาก เอาเหรียญกัน
ตอนนี้ด้านหลังนะคะภาพที่ของเรามีเป็นไก่เทริยากินะคะท่านผู้ปกครองที่ต้องการอาหารนะคะสามารถวางได้เลยหลังสแตนสีส้มนะคะแต่ว่าฝั่งหน้าสแตนสีส้มกับสีฟ้าเราไม่ให้เดินผ่านนะคะเนื่องจากเป็นจุดปล่อยตัวต้องเดินอ้อมนิดนึงนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรามีรายการอีกหลายรายการมากๆนะคะกับการแข่งขันนะคะ
มาถ่ายรูปหน่อยหันหน้ามาหน่อย
ต่อมาเป็นประเภทหญิงค่ะอนุบาลสองหญิงนะคะ
หันหน้ามาหน่อยเร็ว
เป็นการแข่งขันวิ่งแต่งตัว
เฮเลน
สองนะคะ ยังเป็นทีมเด็กนะคะยังเล็กเด็กลงนะคะ ทีมแดงค่ะ เอาละสีส้มเชียร์มา ทีมกับสีนะคะชักเยอร์สีเขียวนะคะกับสี สีอะไรคะคุณ สีฟ้าสีส้มอ๋อ
เก่งมากไปรับน้องหน่อยแล้วไปรับน้องหน่อยเย้เอาไปรับน้อง ไปไปเราไปเอาไปเอาก่อนไป ไปต่อแถวพาน้องไปต่อแถว
สีเขียวเข้าแถวเลยค่ะ สีส้มยืนสีขาวเลยค่ะ
เลนเลนทางนี้
สีเขียวไปรอก่อนนะคะสีส้มยืน
ลุงเดินลุงเดินตามเพื่อนไปเลย
ทีมชักเยอร์เป็นผมค่ะทีมที่สองระหว่างสีฟ้ากับสีชมพูเหมือนกัน ค่ะสีเขียวออกไปก่อนค่ะเข้ารอบสีส้มก่อนค่ะ สีเขียวที่หนึ่งรอก่อนเข้าแถวรอก่อนเดี๋ยวให้สีส้มรอก่อนรับก่อนนะคะ โอเค สีเขียวออกไปก่อน อาสลับทางค่ะสลับที่ก่อนนะคะ ถ้ารอบนี้สีชมพูชนะอีกชมพูได้เหรียญทองแดงเลยนะคะ เยี่ยมมากนะคะเอาละค่ะฟ้าชมพู
ยกขึ้นมาลุงลุง
สีชมพูชนะได้เหรียญทองแดงเลย สีฟ้า เอาละค่ะ
อันนี้ชิงที่เท่าไหร่คะพ่อที่หนึ่งไหม ชิงชิงที่หนึ่ง
นักกีฬาของสีส้มออกค่ะ ออกนะคะคุณครูออกนะคะ คุณครูออกไกลๆหน่อยนะคะ นะ
ลินเร็วๆลิน ลินสู้สู้ เร็วๆดึงดึง ดึง ดึง โอ้ย เร็วๆสู้ เร็ว เร็วเล่นเร็ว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  เร็ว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 สู้ ได้แล้วได้แล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วดึง เอาใหม่ อีกทีเดียวชนะแล้วอีกทีเดียวเร็วเร็ว จบ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์เหรียญให้มาดูหน่อย อันนี้เหรียญเงิน ได้เหมือนกันก็ที่สองไม่เป็นไร
ระวังสีเขียวกับสีส้มค่ะสีเขียวได้บอลก่อน สีส้มสีเขียวจะออกนะคะลูกหาเส้นสีเหลืองนะคะลูกได้บอล
ลินเต็มตัว
สีเขียวสีเขียวต้องส่งมาตอนนี้เอาค่ะได้ไหม ออกนะคะ สีส้มส่งบอลค่ะ
สีเขียวแข่งแชร์บอลได้ที่หนึ่งนะคะ เด็กๆในทีมทำงานกันดีมากเลยจนลินแทบไม่ต้องปัดบอลเลยนะคะ มาม่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ยังไงอ่ะก็ยังมีคลิปอื่นอีกนะที่มาม่าอย่างที่บอกตอนต้นนะคะว่ามาม่ายังดองคลิปเอาไว้อยู่อีกเยอะเลย ยังไม่รู้ว่าจะเอาคลิปไหนมาลงนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ